ราม่าไม่จบไม่สิ้นพี่น้องคะสำหรับทางยายแตนใจเกินแสนค่ะ แล้วก็ทางตาเล่ใจเกินแสน ที่ได้มีการอัพคลิปลงแล้วแฟนคลับโอ้โหดราม่าไม่หวั่นไม่ไหวกับเรื่องราวนี้ค่ะ เพราะว่าเรียกได้ว่าช่วงนี้น้องเพชรน้องพลอยคือเป็นกระแสมาก แฟนคลับให้การตอบรับมากสำหรับทางน้องแฝดน้องเพชรน้องพลอยลูกสาวของทางพ่อบอยแม่แอนนั่นเองค่ะ จนทางล่าสุดนี้เนาะแฟนคลับไปตั้งหน้าตั้งตาเห็นคลิปคลิปหนึ่งมาค่ะ แล้วมาพูดว่า เออ ตาเล่ตีหลานอีหลีบอเป็นอย่างคือตีหลานประมาณนี้พี่น้องคะบางคนน่ะไม่ได้ดูต้นฉบับไม่ได้ดูต้นแบบมาก็พูดไปว่าเอ้า เป็นอย่างคือตีหลานทั้งที่ไม่รู้ความจริง เพียงแค่รู้แค่ว่าเขาพูดต่อๆกัน ประมาณนี้พี่น้องคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสำหรับเรื่องราว แล้วก็ยายแตนออกมาไลฟ์สดพูดในครั้งนี้แล้ว ฟังไปพร้อมกันพี่น้องคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกทุกคนจะรู้ดีแหละไม่มีใครไม่เคยตี อาจจะตีอยู่แต่อาจจะตีแบบพอว่าให้เขารู้ว่า อันนี้ผิด อันนี้ถูก อันนี้ไม่ดีนะ อันนี้ดีนะ ประมาณนี้พี่น้องขาอย่าจริงจังกับ ชีวิตเกินไปนะคะ พี่น้องเนาะในทุกเรื่องเล่าในการทุกๆอย่างที่เขาเสพข่าวอะเสพให้มีสติดูข่าวให้มีรอยยิ้มดีกว่าไหมเนาะดีแค่ไหนแล้วที่เพื่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เราได้เห็นกันสำหรับทางยายแตนใจเกินใจถ่ายคลิปของเพชรน้องพลอยลงประมาณเนี่ยพี่น้องคะอ่ะก่อนอื่นเลยค่ะ ไปดูคลิปนี้กันก่อนสำหรับคลิปที่ทางยายแตนใจเกินแสน ได้มีการไลฟ์สดพูดคุยสำหรับเรื่องราวที่ตาเล่ตีหลานจริงหรือไม่พี่น้องคะไปฟังพร้อมกันค่ะ
อันเมื่อวานนี่ที่เด็กน้อยไหลไห้ อันบ่แม่นนั่นอันกระดราม่าไปทั่วเนาะกะว่าตาเล่เนาะโอ้ก็เป็นบ้าเนาะฮะพูดคิดไปเนาะเจ้าก็ได้ ข้อยก็ว่า เขาไหลไห้ไห้เขาเล่นคักๆหรอกเขาก็ไห้เด็กน้อยแสดงว่า เพิ่นบ่เคยเลี้ยงเด็กน้อยแต่ไรบุเมื่อไรมันเล่นคักๆอยู่ไว้ฮอดตี 1ตี 2พุ่นไหลไห้ อันมื้อนั้นอันแก้ข่าวที่ตาเที่ยงเราลงนั่นบ่แม่นเด้อค่ะแกล้งทำท่าเว้าเล่นมันนี่เพิ่นเลยอัดเอาพอดี นะคะ ไม่มีใครตีหลานนะคะ ไม่มีใครตีนะคะ แพงปั่นไข่แพงปั่นตาคุณพี่น้องเอ้ย ไม่ผู้ใดเข็ดเขาดอก แต่ย้ายเนี่ยย้ายเนี่ยตีเนี่ยย้ายเนี่ยย้ายแต่เนี่ยคนตีทำได้เขาเฮ็ดผิดนี่ย้ายแต่ตีแท้ เขาจังสิจำเขาจังรู้จักความ ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์ตีจ้ะ ย้ายค่ะย้ายตีก็ตีขาค่ะทำท่าถือแสถือหยังให้เขาย่านให้เขารู้จักความ มีผู้ใดตีดอกจ้า เขาเจ้าอั่นว่ามาน่ะก็ไปโอ้ยดอกหาว่านี่ล่ะค่ะมันถ่ายกล้องมันคนละมุมบางทีหมู่เจ้าก็บางทีเขาเจ้าก็ไปถ่ายเอาช็อตที่แบบบ่หักอันตอนที่เลี้ยงอยู่น่ะก็คือตาเราเฮ็ดเนี่ยแล้วบัดนี้มันก็เราก็เลยบอกให้หนีออกไปยายก็เลยว่าตาเล่ตีเหรอหยังสิมาทำทาวานะ มันมองเจ้าว่าช็อตว่าละช็อตมันก็คนละคนถ่ายคนละอันเนาะคนละอย่างเนาะ มันก็เลยบอกเฮ้ยจะไปคิดไปทัวเด้อพี่น้อง มันข่อยหักขึ้นยังนี่ มียายหนึ่งรู้โทรมาถามว่าถ้าตาเล่ตีจริงๆจะไปบอกปกหรืออะไรไม่รู้เขามาในเมสเสจข่อยนี่แหละเขาเลยว่าเอา ข่อยก็เลยตอบเราไปอยู่หรอก ตีจังไดเราบ่กล้าตี ถ้าข่อยก็ให้เราอยู่ ข่อยตักเพิ่นก็ย่านข่อยอยู่ พ่อใหญ่เราสิกล้าตีจังได เราก็หักคือกัน ไผเลี้ยงไผก็หักเนาะ ก็เงือดให้ เจ้าก็มาเบิ่งตอนที่เราเอานอนเอาหยังแหน่อุ้มแหน่ เราก็สิไปตีจังได แล้วก็เอาซอยข่อยจมซอยข่อยอยู่นี่แล้วข่อยก็จมบ่ไหวดิห้างเทีย แต่บ่พวกเจ้าว่า แม่นบ่แม่นลูกหลานเจ้าของอันนั่นก็สร้างความคันมันได้ฮักแล้ว ถ้าข่อยสิให้เขาถ้าข่อยตีเขาเราก็ให้ข่อยอยู่พ่อใหญ่เลย เราอาจจะยังให้มันหลายเอาบางทีมันผิดเขาก็ต้องให้เด้ดุเด้จังซี้นะ เขาตามใจบ่ได้เด้เขาสิไปตามใจเขาบ่ได้เด้เขาต้อง ปรามเขาไว้ เลยว่าจังสีว่าให้เราอยู่พ่อใหญ่ก็เลยว่าให้เราเฮ็ดช่องแหน่เฮ็ดไปแหน่ถ่ายไปห้างเที่ยวข่อยก็บ่ได้ถ่ายเฮ็ดก็ถ่ายไปหาให้คนได้เบิ่งนำ
ประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ บ่ได้ตีหลานดอกพี่น้องค่ะเสพข่าวให้มีสติ เนี่ยคือจังเพิ่นเนี่ยคือจังยายแตนเนี่ยยายแตนมาพ้อเรื่องราวสิก็กลุ้มใจว่าโอ้ยหมู่เจ้า อย่าพากันดราม่าเด้อ ตีได้ผู้เดียวคือข่อยตีได้ผู้เดียวเพิ่นว่าพี่น้องค่ะเนาะรักฮักแฮงฮักปานหน่วยตาน้องเพชรน้องพลอยเนี่ย พี่น้องคะบอกได้ก็บอกเนาะสอนได้ก็สอนตีได้ก็ตีแต่ว่าตีเขาหูบ่ตีเขาเจ็บนะคะพี่น้องคะเนาะแล้วทีนี้มาดูสำหรับคอมเมนต์บ้างแฟนคลับคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะกับเรื่องราวนี้บางคนบอกว่า เลี้ยงเด็กเป็นธรรมดาเลี้ยงแบบนี้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวนี้ดีทุกคนดูแลเด็กดีมากน่ารักทุกคนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งตาทั้งยายทั้งคณะ ฉันไม่เคยดูหรอกหมอลำฉันเพิ่งมาดูตอนเห็นน้องเพชรน้องพลอย ฉันก็รักเขาและดีใจที่ได้เจอครอบครัวที่รักและดีกับเขา ฉันแก่แล้ว ฉันอายุก็ตั้ง 78 ปี ฉันว่าครอบครัวเขารักเด็กจริงๆ อย่าไปว่าเขาเลย เขาสอนดีที่สุดแล้วรักทุกคนในวงนะคะ จากยายทวดฉันเห็นด้วยกับการเลี้ยงเด็กแบบนี้ จะได้ให้เขามีระเบียบนะคะ ให้เขารู้ว่า จะช่วยตัวเองยังไงหรืออะไรยังไงนะคะนี่แหละน่ารักเลยทั้งครอบครัวทั้งคณะเลยค่ะเนี่ย FC หลายคนน่ะพูดดีมากคอมเมนต์นี้มาก มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยังอคติที่ยังไม่เปิดใจรับนะคะ อันนี้คือมีกันเกือบทุกคน เน้นๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยน่ะมาออกมาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้เขาแบบว่าออกมาโจมตีออกมาด่าเจ้าของจังสิผู้เป็นแบบว่าผู้เป็นคนใกล้ชิดของน้องเนาะก็มาเห็นก็รู้สึกว่าเอ้าเอียงซ้ำนี่ก็ดราม่าซ้ำนี่ก็เฮ็ดให้เป็นเรื่องใหญ่น่ะพี่น้องคะบางคนก็เลี้ยงลูกอยู่ในไข่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องตีบ้าง เพื่อเด็กน้อยใหญ่ขึ้นมาสิบ่ได้เอาแต่ใจตามใจหลายก็บ่ดี ดุบ้างนะคะก็ให้เขาได้จื้อได้จำให้เขาได้ว่ารู้ว่าอันใดควรใดบ่ควร แม่นจะยายเด็กน้อยถ้าเล่นกันคักเขาสิไปละเมอกลางคืนก็คือน้องร้องไห้เนาะตอนจะตื่นนะคะพี่น้อง ตากับยายน่ารักมากๆเลย ตายายเลี้ยงหลานดีค่ะอันนี้คือ แบบว่าชอบในการเลี้ยงหลานของตากับยายมาก ยายตีบ่ผิดดอกจ้าตาเล่บ่สิกล้าตีหลานเล่าเป็นผู้ชายเล่าหูจักเล่าฮักหลานกระดอคนก็เว้ากันไปทั่วทิศทั่วแดนสงสารตาเล่อีหลีพี่น้องคะเว้าแบบบ่ฮู้อีหยังนะแบบพูดแบบลอยๆข่าวเท็จพูดให้เขาเสียหายอย่างเงี้ยเนาะเสพข่าวต่อไปก็ขอให้ทุกคนนะคะเสพข่าวอย่างมีสตินะคะพี่น้องคะไม่มีใครมาทำร้ายน้อง ไม่มีใครมาตีน้องนะคะ ทุกคนในครอบครัวที่อยู่ใกล้ชิดน้องรักน้องหมด จริงๆ พี่น้องคะขนาดเราดูแค่ผ่านจอ ดูแค่ผ่านจอออนไลน์จอโทรศัพท์อะเนาะยังรู้ว่าคนรอบข้างเขารักน้องกันดีขนาดนี้นะคะ พี่น้องเนาะอย่าเพึ่งไปขึ้นไลฟ์ไปตีโพยตีไพ่จังสั้นนะคะ ทุกคนเขารักกันดีค่ะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้กันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ